สวัสดีครับผมว่างแล้วงัย Channel ครับ วันนี้จะชวนเพื่อนๆชงกาแฟกินกันอยู่บ้านครับ ช่วงนี้ดีที่สุดคืออะไรครับ คือการไม่ออกไปไหนมาไหนนั่นเอง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ วันนี้นะครับเราจะมาเริ่มจากเมนูง่ายๆกันก่อนนั่นก็คืออเมริกาโน่เย็นครับสำหรับคนที่ชงไม่เป็นชงตามผมได้เลยครับ แต่สำหรับคนที่ชงเป็นแล้วลองมาแลกเปลี่ยนกันว่าสูตรของผมกับสูตรของพี่เหมือนกันหรือเปล่า เรามาเริ่มกันเลยครับ การชงอเมริกาโน่ของผมนะครับจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันส่วนของน้ำแล้วก็ส่วนของกาแฟครับเรามาผสมส่วนของน้ำกันก่อนครับ อย่างแรกครับน้ำเชื่อมหนึ่งช็อตนะครับ ตามด้วยน้ำเปล่าสองช็อตนะครับ จากนั้นนะครับเราจะคนส่วนผสมสองอย่างนี้ให้เข้ากันครับ นี่ครับคือส่วนผสมที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะเราจะเอามาเทใส่แก้วน้ำของเรานะครับ ที่เราใส่น้ำแข็งเตรียมไว้ ต้องบอกก่อนว่าสูตรที่เราชงอันนี้คือสูตร สิบหก ออนซ์นะครับ ไม่ใช่ ยี่สิบสอง ออนซ์ ต่อไปนะครับเป็นส่วนของกาแฟครับ เราจะมากลั่นกาแฟ สอง ออนซ์ด้วยกันครับ จากนั้นนะครับเราจะนำกาแฟที่เรากลั่นไว้เนี่ยครับมาเทใส่ส่วนผสมแรกที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ครับผมอเมริกาโน่เด็บ นี่นะครับอเมริกาโน่เย็น อเมริกาโน่เย็น เอาเอาใหม่ตั้งสติพูดก่อน อเมริกาโน่เย็นในสูตรของผมนะครับผม ที่เราแบ่งชั้นนะครับ อันนี้เราเทแบบแยกชั้น ก็คือเทในส่วนของน้ำเปล่าแล้วก็กาแฟนะครับ มากินกาแฟกันเถอะ อเมริกาโน่เย็นนะครับ แล้วก็ สดชื่นมากๆครับ เพื่อนๆสามารถชงตามผมได้เลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม